ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมวันศุกร์แล้วครับ เป็นวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 วันนี้ก็ในหลาย ๆ ลีกก็เริ่มกลับมาทยอยลงเตะกันแล้วครับ วันนี้คัดมาให้เป็นลีกละ 1 คู่ครับ โปรแกรมค่อนข้างหลากหลายทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปเข้าช่วงวิเคราะห์ครับ ฝากติดตามช่องทางของขงเบ้งเล็งบอลตามด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลที่เรามอบให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน มาครับไปลุยคู่แรกของวันนี้ครับ คู่แรกไปเริ่มที่รายการ The Championship ของอังกฤษเป็นเกมคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับ เปิดบ้านพบกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2คู่นี้เตะกันที่สนามเซนต์แอนดรูครับรังเหย้าของเบอร์มิงแฮมตามตารางยังไม่มีแต้มครับ นี่เป็นเกมนัดแรกในเดอะแชมเปี้ยนชิพของทั้งคู่ ส่วนผลงานในซีซั่นที่แล้วเบอร์มิงแฮมซิตี้เป็นแชมป์ของลีกวันได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพครับผลงานลงเตะไป 46 นัดทำไป 111 แต้ม ส่วนอิปสวิชทาวน์ครับซีซั่นที่แล้วอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับถูกปรับตกชั้นมาในซีซั่นที่แล้วทำให้ซีซั่นนี้กลับมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งผลงานของอิปสวิชในฤดูกาลก่อนครับลงเตะไป 38 นัดทำไป 22 แต้ม จบอันดับ 19 ในพรีเมียร์ลีกหันมาดู Head to Head ใน 5 เกมที่เจอกันของคู่นี้ครับ Head to Head 5 เกมของคู่นี้สูสีครับเอาชนะได้ฝั่งละ 1 ครั้งที่เหลือเสมอกัน 3 ครั้ง ในครั้งล่าสุดเจอกันเมื่อปี 2024 ครับ เจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพสกอร์เป็นอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 3-1 ไปดูผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเบอร์มิงแฮมเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดครับผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ 1-0 ส่วน 5 เกมของอิปสวิชทาวน์เป็นเกมอุ่นเครื่อง 4 เกมครับผลงานชนะ 4 แพ้ 1 เกม เกมอุ่นเครื่องชนะมาทั้งหมดครับเกมล่าสุดออกไปเยือนโอแซชนะกลับมาได้ด้วยสกอร์ 0-3 คาดการณ์เกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ ทั้งคู่ไม่มีปัญหาเรื่องตัวเจ็บและแบนครับนักเตะหลักของเบอร์มิงแฮมจะมีเจสแตนฟิลด์เป็นหน้าเป้า ที่เหลือจะเป็นตัวรุกอย่างวิลเลียมวิลเลียมสันเล่นร่วมกับเทเลอร์การ์เนอร์ฮิกแมนส่วนทางอิปสวิชทาวน์จะมีจอร์จเฮิร์ตครับยืนหน้าเป้า มีตัวบั้นเกมอย่างคอนเนอร์แชปลินและตัวรุกอีกหนึ่งตัวอย่างอาลีอัลฮามาดีผลงานในบ้านของเบอร์มิงแฮมค่อนข้างแข็งแกร่งครับฟอร์มในระยะหลังโดยรวมดูแล้วแพ้ยากเงื่อนไขไม่มีแต่ดูแล้วไม่น่าเจ็บตัวครับเชียร์เจ้าบ้านไว้ดูอุ่นใจกว่าขงเบ้งขอเล็งเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมลูกโลกขอขยโยกม้าขาว คู่ที่ 2 ครับ ไปต่อกันที่รายการ e d i v i s i League ของฮอลแลนด์ครับคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้าน Fortuna Sittard เปิดบ้านพบกับ Go Ahead Eagles คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 1คู่นี้เตะกันที่สนาม Fortuna Sittard Stadion ครับรังเหย้าของ Fortuna Sittard ตามตารางคะแนนลีกยังไม่เปิดครับยังไม่มีใครมีแต้ม ส่วนผลงานในซีซั่นที่แล้ว Fortuna Sittard จบอันดับ 11 ครับผลงาน 34 นัดทำไป 41 แต้ม ส่วน Go Ahead Eagles ทีมเยือนจบอันดับดีกว่าครับในซีซั่นที่แล้วจบอันดับที่ 7 ผลงาน 34 นัดเท่ากันทำไป 51 แต้ม มาดู Head to Head ใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ Head to Head ใน 5 ครั้งของคู่นี้ Go Ahead Eagles ดูดีกว่าครับ เอาชนะได้ 3 ครั้ง Fortuna Sittard ชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้ง ครั้งล่าสุดเจอกันในเกมลีกครับ เกมนั้นเป็น Fortuna Sittard เปิดบ้านแพ้กับ Go Ahead Eagles ไปด้วยสกอร์ 0-3 มาดูผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของ Fortuna Sittard เป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดครับทำผลงานชนะ 4 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 2 ส่วน 5 เกมของ Go Ahead Eagles เป็นเกมอุ่นเครื่อง 4 เกม และเป็นเกมฟุตบอลถ้วยอีก 1 เกมทำผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเล่นในรายการโยฮันครัปชิลแพ้ให้กับ PSV ไอโฮเฟนด้วยสกอร์2-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ ความพร้อมในเกมนี้เจ้าบ้านจะขาดนักเตะ 2 รายครับติดโทษแบน1รายและบาดเจ็บอีก 1 ราย ส่วนฝั่งทีมเยือน Go Ahead Eagles จะขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักครับที่มีอาการบาดเจ็บด้วยภาพรวมในฟอร์มระยะหลังครับต้องยอมรับว่า Go Ahead Eagles ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะ 3 เกมที่เจอกันในบ้านของ Fortuna ล่าสุด พวกเขายังไม่สามารถเอาชนะ Go Ahead Eagles ได้เลยครับมองดูแล้วในเกมคืนนี้ Go Ahead Eagles ทีมเยือนน่าจะมีแต้มออกไปครับเชียร์ทีมเยือนไว้ไม่เจ็บตัวครับขงเบ้งขอเลง Go Ahead Eagles Go Ahead เด็ดแน่คู่ที่ 3 ไปกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับ เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้าน FC โคเปนเฮเกนเปิดบ้านพบกับอาร์ฮุสคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่มคู่นี้ลงเตะกันที่สนามพาร์คเคนครับรังเหย้าของทีมโคเปนเฮเกนมาดูอันดับตามตารางของทั้งคู่กันก่อนครับ เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนปัจจุบันอยู่อันดับที่ 1 ลงเตะไปแล้ว 3 นัดทำไปได้ 9 แต้ม ส่วนอาร์ฮุสทีมเยือนครับตามตารางอยู่อันดับที่ 11 ลงเตะไปแล้ว 3 นัดเท่ากัน ปัจจุบันมีอยู่ 2 แต้ม มาดู Head to Head ใน 5 เกมที่เจอกันของคู่นี้ครับ Head to Head ของคู่นี้ FC โคเปนเฮเกนดูดีกว่าครับชนะไป 3 ครั้งอาร์ฮุสชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไป 1 ครั้ง ในเกมล่าสุดเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้ว เมษายนปีนี้ครับ เป็นอาร์ฮุสเปิดบ้านแพ้กับโคเปนเฮเกนด้วยสกอร์1-3 มาดูผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของโคเปนเฮเกนชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดออกไปเยือนมันโมครับ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป 0-0 ส่วน 5 เกมของอาร์ฮุสดูไม่ค่อยดีครับเสมอ 4 แพ้ 1 เกมไม่ชนะใคร เกมล่าสุดลงเตะในลีกครับเปิดบ้านเสมอกับมิดทิลแลนด์ด้วยสกอร์0-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทางโคเปนเฮเกนเหนือกว่าที่ 0.75 ในเกมคู่นี้ยังมองไม่เห็นทางที่อาร์อุสจะบุกมาเอาชนะโคเปนเฮเกนได้เลยครับ พวกเขาลงเตะในลีกมา 3 นัดยังไม่ชนะใครเลยสวนทางกับทีมเจ้าบ้านครับเล่นมา 3 เกมเก็บ 3 แต้มมารัวๆ ถึงแม้โคเปนเฮเกนจะมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ก็ตาม แต่ในเกมคืนนี้มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้อีกครั้งครับคงเบ้งขอเลง FC โคเปนเฮเกนโคเปนเฮเกนเน้นได้ คู่ที่ 4 ครับ ไปดูรายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับ เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านเดอรี่ซิตี้เปิดบ้านพบกับคอร์กซิตี้คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 1:45 คู่นี้ลงเตะกันที่รังเหย้าของเดอรี่ซิตี้ครับเดอะไรอันแม็กไบรเบนเวลสเตเดียมส่วนผลงานตามตารางของทั้งคู่เดอรี่ซิตี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 ลงเตะไปแล้ว 26 นัดทำไปได้ 41 แต้ม ส่วนฝั่งทีมเยือนคอร์กซิตี้อยู่อันดับที่ 10 ครับลงเตะไป 26 นัดเท่ากันทำไป 18 แต้ม มาดู Head to Head ใน 5 เกมที่เจอกันของคู่นี้ครับ Head to Head ของคู่นี้ต้องบอกว่าเดอรี่ซิตี้เหนือกว่าเยอะครับเพราะเป็นฝั่งที่ชนะมาได้ทั้งหมด ในเกมล่าสุดที่เจอกันในเกมลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้ เล่นเป็นเกมเยือนครับ ออกไปเยือนคอร์กซิตี้ชนะกลับมาได้ด้วยสกอร์1-2 มาดูผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของเดอรี่ซิตี้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดลงเตะเกมลีกครับออกไปเยือนแซมร็อกโรเวอร์แพ้กลับมาด้วยสกอร์2-0 ส่วน 5 เกมของคอร์กซิตี้ผลงานชนะ 2 แพ้ 3 เกม เกมล่าสุดลงเตะเกมลีกครับเปิดบ้านเอาชนะซันทิวเดวอนกันเวไปได้ด้วยสกอร์1-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านเดอรี่ซิตี้เหนือกว่าที่ 1.25 คู่นี้เงื่อนไขมาสูงสักหน่อยครับแต่ผลงานในบ้านของเดอรี่ซิตี้นั้นดีจริงๆเล่นเกมเหย้ามาใน4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครครับชนะไปถึง2เกมส่วนเกมเยือนของคอกซิตี้ดูไม่ได้เลยครับ10เกมที่ออกมาเล่นเป็นทีมเยือนแพ้มาถึง9เกมและเก็บ3แต้มไม่ได้เลยถึงเงื่อนไขจะเปิดมาค่อนข้างสูงแต่ยังไงก็ต้องไปเจ้าบ้านครับคู่นี้ผมเบ้งขอเล็งเดอรี่ซิตี้เดอรี่ดีอยู่แล้วคู่ที่ 5 ครับไปต่อกันที่รายการฟินแลนด์พรีเมียร์คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านพบกับ AC โอลูคู่นี้เตะไวหน่อยครับเริ่มคิกออฟกันในเวลา 4 ทุ่มคู่นี้เตะกันที่รังเหย้าของอินเตอร์ตูคูครับสนามเวริตาสตาดิโอนมาดูผลงานอันดับในตารางของทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูปัจจุบันตามตารางอยู่อันดับที่ 1 ลงเตะไปแล้ว 18 เกมทำไปได้ 40 แต้มส่วน AC โอลูปัจจุบันอยู่อันดับที่ 11 ครับลงเตะไป 18 เกมเท่ากันทำแต้มไปได้ 15 แต้มมาดูผลงาน Head to Head ที่เคยเจอกันมาใน 5 เกมหลังสุดครับ Head to Head ของคู่นี้ค่อนข้างสูสีครับชนะไปฝั่งละ 2 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้งครั้งล่าสุดเจอกันในเกมลีกครับเมื่อเดือนเมษายนปีนี้เป็นอินเตอร์ตูคูครับบุกไปทุบ AC โอลูได้ถึงบ้านด้วยสกอร์1-4 มาดูผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของอินเตอร์ตูคูชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดลงเตะในลีกครับออกไปเยือน SJK เฮลซิงกิชนะกลับมาด้วยสกอร์1-4 ส่วน 5 เกมของ AC โอลูชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดเตะในลีกครับเปิดบ้านแพ้กับยาโรด้วยสกอร์0-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้อินเตอร์ตูคูเจ้าบ้านเหนือกว่าที่ 1.5 ในเกมคู่นี้ทางเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูเหนือกว่าแน่ครับแต่คำถามคือจะยิงผ่านเงื่อนไขได้หรือเปล่าเกมในบ้านของอินเตอร์ตูคูไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดครับส่วนเกมนอกบ้านของ AC โอลูก็ไม่ถึงกับแย่ครับแพ้ครึ่งไม่แพ้ครึ่งแต่เกมที่แพ้ส่วนใหญ่มักจะสู้ได้ครับมีเถียงทุกเกมคู่นี้มีความรู้สึกว่าทางเจ้าบ้านจะยิงไม่ขาดขอสวนกระแสครับไปทางทีมเยือน AC โอลูคงเบ้งขอเล็ง AC โอลู AC โอลูรู้งาน คู่ที่ 6 ครับไปปิดท้ายกันที่รายการตุรกีซุปเปอร์ลีกคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านกาเซียนเทปเปิดบ้านพบกับกาลาตาซารายคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 1:30 คู่นี้ลงฟาดแข่งกันที่สนามกาเซียนเทปสตาดิมูครับรังเหย้าของกาเซียนเทปนี่จะเป็นเกมนัดแรกในลีกของทั้งคู่ครับมาเช็คผลงานในซีซั่นที่แล้วกันก่อนครับในซีซั่นที่แล้วเจ้าบ้านกาเซียนเทปจบอันดับ 12 ลงเตะไป 36 นัดทำไป 45 แต้มส่วนทางฝั่งกาลาตาซารายจบที่แชมป์ลีกของตุรกีครับผลงาน 36 นัดทำไป 95 แต้มมาดู Head to Head ใน 5 ครั้งที่เจอกันของคู่นี้ครับ 5 เกมของคู่นี้กาลาเหนือกว่าเยอะมากครับชนะได้ต่อเนื่อง 5 นัดครั้งล่าสุดที่เจอกันครับบุกไปเอาชนะกาเซียนเทปได้ด้วยสกอร์0-1 มาดูผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของกาเซียนเทปเป็นอุ่นเครื่อง 3 เกมครับผลงานชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมเกมล่าสุดเล่นเกมอุ่นเครื่องครับเปิดบ้านเสมอกับอลันยาสปอร์ด้วยสกอร์ 0-0 มาที่ 5 เกมของกาลาตาสรายครับชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครแต่เป็นเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดครับในเกมล่าสุดอุ่นเครื่องกับลาซิโอครับเปิดบ้านเสมอกันไปด้วยสกอร์2-2 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้กาลาตาสรายบุกมาเหนือกว่าที่ 1.25 ในเกมคู่นี้ทางฝั่งทีมเยือนกาลาตาสรายทำได้ดีกว่าเสมอครับมาเยือนที่นี่พวกเขาชนะมา 3 เกมติดแต่ในระยะหลังทางเจ้าบ้านกาเซียนเทปก็มีเถียงบ้างครับแต่ดูในรูปการเสริมทัพของกาลาปีนี้แล้วต้องบอกว่าน่ากลัวครับยิงพึ่งได้ลีลอยซาเน่มาจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยทำให้เกมรุกดูมีมิติขึ้นแน่ครับคู่นี้มองแล้วอาจจะเบียดเบียดหน่อยครับแต่เชื่อว่าทีมเยือนทำได้คงเบ้งขอเล็งกาลาตาสรายกาลา กล้ายิง และนี่คือ 6 คู่ 6 ทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์ทางหน้าช่อง ใครที่ยังไม่หนำใจครับไปลุยต่อกันได้ที่ NY2024 มีแอดนำหน้า ขอฝากช่องทางของขงเบ้งเล็งบอลไว้ด้วยครับ ใครถนัดช่องทางไหนไปลุยกันได้เลย ตามด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้นี้ และฝากทุกๆคนติดตามไว้ให้ดีๆครับ ในเร็วๆนี้กำลังจะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นอีกครั้ง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและฉลองครับในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึง ใครที่ยังไม่ติดตามติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมที่กำลังจะมาถึง ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาครับยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอ